สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆห้องทับทิมที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะวันนี้มาเจอกับครูลดาอีกแล้วนะคะเด็กๆวันนี้ครูลดามีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เพลงอะไรนะเพลง ทางนิ้วทั้ง10นิ้วนะคะเด็กๆวันนี้เราจะมาสนุกกับนิ้วมือของเรานั่นเองเด็กๆลองชูนิ้วขึ้นมาดูสิคะ นิ้วมือของเราจะมีทั้งหมด10นิ้วเลยเห็นไหมคะ เด็กๆลองนับไปพร้อมๆกับครูลดาเลยนะเริ่มจากนิ้ว ก้อยเลยนะคะเด็กๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครบหรือยังคะ10นิ้วนั่นเอง พร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปร้องเพลงพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆเริ่มจากนิ้วโป้งเลยนิ้วโป้ง2นิ้วกระดิกไปมา ลันลันลาพาให้เราสุขใจ ซ่อนไว้ก่อนนะคะ ต่อไปจะเป็นนิ้ว ชี้นั่นเองนิ้วชี้2นิ้วกระดิกไปมา ลันลันลาพาให้เราสุขใจ ซ่อนไว้ก่อนนะคะ ต่อไปจะเป็นนิ้ว กลาง นิ้วกลาง2นิ้วกระดิกไปมา ลันลันลาพาให้เราสุขใจ ต่อไปจะเป็นนิ้วนาง นิ้วนาง2นิ้วกระดิกไปมา ลันลันลาพาให้เราสุขใจ ต่อไปจะเป็นนิ้ว น้องที่เล็กที่สุดเลยคือนิ้ว ก้อยนิ้วก้อย2นิ้วกระดิกไปมา ลันลันลาพาให้เราสุขใจ ต่อไปจะเป็นทั้ง10นิ้วเลยนะคะเด็กๆเด็กๆชูนิ้วขึ้นมาพร้อมๆกับคุณครูเลย นิ้วทั้ง10นิ้วกระดิกไปมา ลันลันลาพาให้เราสุขใจ เพลงของครูลดาก็ได้จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆเด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะว่านิ้วมือของเด็กๆมีกี่นิ้วแล้วก็นิ้วอะไรบ้าง นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้ว ก้อยนะคะเด็กๆไว้มาเจอกับครูลดาใหม่ในคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะ